ใครเคยจำพญานาคมาก
หืม แต่งตัวให้กินข้าว
เขาลงไปในถ้ำแล้วเขาจะลงไป เขาเห็นน้ำเสีย แล้วเขาจะสาดน้ำ สาดน้ำ สาดน้ำ แล้วก็เอาหินลงไป แล้วมันได้ยินเสียง ลองไปฟังกัน ถ้าใครเห็นพญานาคเขาลงไปในถ้ำ ก็วิ่งหนีเลยนะครับ ในถ้ำนะ